สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันกับการพยากรณ์อากาศประจำวันในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์อุตุนิยมวิทยา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างช่วงเช้าครับ เริ่มจากเรามาดูปัจจัยที่มีผลต่อสภาพอากาศในวันนี้กันนะครับ ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ประกอบกับมีแนวลมสอบของลมตะวันตกเฉียงใต้แล้วก็ลมใต้พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะครับ ต่อมาเรามาดูภาพถ่ายจากดาวเทียมกันนะครับ จากภาพถ่ายของดาวเทียมก็จะเห็นได้ว่าพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างของเรามีเมฆปกคลุมในบางพื้นที่นะครับ ต่อมาเป็นพยากรณ์อากาศประจำวันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาช่วงเช้านะครับ ก็คาดว่าจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัว โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งบริเวณจังหวัดนครราชสีมา ส่วนลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยอุณหภูมิสูงสุดคาดว่าจะอยู่ที่ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดคาดว่าจะอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอฝากให้พี่น้องประชาชนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัด แล้วก็อยากจะให้หลีกเลี่ยงการทำงาน แล้วก็การประกอบกิจกรรมในที่โล่งแจ้งเป็นระยะเวลานาน รวมทั้งอยากให้ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองกับลมกระโชกแรงที่อาจจะเกิดขึ้นไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับการพยากรณ์อากาศในช่วงบ่าย สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ